นี่เป็นภาพบรรยากาศของตลาดร่มหุบ ทำไมถึงได้เรียกว่าตลาดร่มหุบก็เพราะว่า ในช่วงของแต่ละวันวันละประมาณแปดครั้ง จะมีรถไฟผ่าน ทางเส้นนี้ ทีนี้บรรดาพ่อค้าแม่ขายก็จะต้องรีบเก็บ ร่มเก็บหลังคากัน ให้เป็นที่สนุกสนานครื้นเครง เดี๋ยวสักพักก็จะมีขบวนรถไฟ ผ่านเข้ามา ช่วงนี้เป็นเวลา บ่ายสองห้าสิบห้านาที ซึ่งจริงๆแล้วรถไฟจะเลท รถไฟน่าจะมาประมาณบ่ายสองครึ่ง จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่ หลังคา ที่วางตามแผงตามร้านต่างๆเต็มไปหมด ตอนนี้ หุบล่มเก็บล่มกันพรึบพรับ เป็นวิถีชีวิตที่แปลกๆซึ่งปัจจุบัน การดำเนินชีวิตของพ่อค้าแม่ขายบริเวณนี้ดำเนินกันมาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว นั่นก็จะมีเด็กวัยรุ่นผู้กล้า ตอนนี้ได้เป็นได้ยินเสียงรถไฟ ตอนนี้ก็จะได้เห็นแล้วว่า มีขบวนรถดีเซลราง เป็นภาพที่น่าเสียวไส้ดีเหมือนกัน ตอนนี้ชีวิตของ พ่อค้าแม่ขายก็เริ่ม ดำเนินกิจการ ของการตั้งร่ม เหมือนเดิม ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของชีวิตตลาดร่มหุบ ของจังหวัดสมุทรสงคราม
พวกพวกไหน ไม่มีปัญหาเลย โอ้ยปัญหาตอนนี้หิวน้ำมากเลย
ไอ้เหี้ยนั่นมันโดนโดนตีเหรอ
จบสารคดีชุดตลาดร่มหุบจังหวัดสมุทรสงคราม